โอ้ยชวนพี่ไมค์ขึ้นมาพูดแล้ว
เอ้ย
เออกูรูด้านการติดโควิด
คุณทียา
นี่
เอ้ย
ไงจะได้มี
จริง
ถามตอบ
กูดู กูดูด้านติดโควิด
กูรูของจริง
กูดู
<laughs> พี่สาวครับ
อินไว้ไปแล้วไม่รู้ว่าจะขึ้นมาหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้ว
มีคนบอกว่าเขาติดโควิดอ่ะ
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
มีคนบอกว่าเขาติดโควิดแล้วหายภายใน4 วันนะพี่
จริงเหรอ
อืม
นี่คนนี้หรือเปล่า
ในแท็กอ่ะ
พี่สาวครับ
ครับจะขึ้นมาบอกว่า ฉันไม่พูดมาฟังเฉยๆฉันยม
เสียงเบา
ฮะ
นะ
มาก
ฮัลโหลได้ยินไหม
เสียงน่าจะต้องดังกว่านี้นะครับ
เสียงเบาไหม ต้องใจเย็นไหม
อ่าฮัลโหลช่วยด้วยได้ยินฉันไหม
เออไปลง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 
เอาเอาเอา
ใช่จะลงจะลงจริงๆ เอากูลง
<laughs>
เอากูลงไปแล้วฉันยม
อ่ะเอาลงเอาลงเอาลง
ลงก่อนลง
ฉันยมฉันยมผู้ชาย
ก่อนขอก่อนลงก่อน
ค่อยค่อยค่อยคุยหลังไมค์ค่อยคุยหลังไมค์
เหมือนจะไม่ว่าง
ทำงานอยู่ ไม่เอาลงไงอะ
อ๋อครับทุกคนครับอย่าลืมไปติดตามนะครับ 4EVE นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ